แฟนขอเลิกเพราะเจอคนที่ดีและเก่งกว่า รู้สึกว่าตัวเองด้อยมากทำไงให้กลับมารู้สึกดีกับตัวเองได้อีก <sighs> ตรงนี้นะ คือ ถ้าเรายังไม่รู้จักคำว่ารักตัวเองจริงๆอะนะต่อให้เขาไม่ได้เก่งกว่าเราอะ เราก็จะรู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขาได้ คือคนเราทุกคนมันมีจุดที่ดีนะเขาคงไม่ได้เลือกแค่ว่าเก่งพูดเขาคงไม่ได้ไปจากเราเพียงเพราะเหตุผลนี้เหตุผลเดียวหรือถ้ามันเป็นเพราะเหตุผลนี้เขาก็มีเหตุผลของเขาที่เขาต้องการคนที่แบบนั้น การที่เราเอามาดูถูกตัวเองด้อยค่าตัวเอง มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ มันจะยิ่งทำให้เราอะแย่ลงกว่าเดิม แล้วพอเราแย่ลงรู้ไหมว่า energy ทันทีที่เราดูถูกตัวเอง เราจะดึงดูดคนที่อยู่ในระดับ energy เดียวกับเราเข้ามา คนรักคนใหม่ของเราก็จะเข้ามาแบบแย่ เพราะเรารู้สึกว่าคนอย่างเราไม่มีค่า มันก็จะดึงคนไม่มีค่าเข้ามา คุณจะไปสมัครงาน คุณก็จะรู้สึกว่าคุณด้อยค่า คุณก็จะไม่ค่อยได้งาน หรือได้งานก็เป็นงานที่ค่าน้อยเท่ากับที่คุณเห็นตัวเอง แต่ไม่ใช่เท่ากับความจริงนะ เท่ากับที่คุณเห็นตัวเอง คนอื่นก็จะปฏิบัติกับคุณเหมือนกับที่คุณปฏิบัติกับตัวเอง ฉะนั้นวันนี้ค่ะ รักในตัวเองให้มาก เมตตาตัวเองให้เยอะ ยอมรับได้ว่าเรามีจุดที่เราไม่รู้นะ ก็ไปพัฒนาสิ เรามีจุดตรงไหนที่ขาดก็ไปพัฒนานะคะ